สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูสานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัย วันนี้จะมาเรียนในเรื่องประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ พระองค์เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กับนางเสือง เดิมมีพระนามว่าพระราม เมื่อพระชนมายุได้สิบเก้าพรรษา ขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดก็ได้ยกทัพมายึดเมืองตาก ที่อยู่ใต้การปกครองของสุโขทัย พระรามก็ได้เข้าช่วยพระบิดาชนช้างชนะขุนสามชน พระบิดาจึงเฉลิมพระนามเป็นพระรามคำแหง ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ที่สามของอาณาจักรสุโขทัย ทรงพระปรีชาสามารถมาก ทรงเป็นทั้งนักรบและนักปราชญ์ สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่อาณาจักรสุโขทัยในด้านต่างๆ มีการขยายอาณาเขตสุโขทัยออกไปอย่างกว้างขวาง ในจารึกหลักที่หนึ่งได้บอกถึงอาณาเขตของอาณาจักรสุโขทัยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเอาไว้ ด้านการปกครอง ปกครองแบบพ่อปกครองลูก โปรดเกล้าให้แขวนกระดิ่งไว้ที่ประตูวัง เมื่อประชาชนเดือดร้อนก็สามารถไปสั่นกระดิ่งเพื่อร้องทุกข์ได้ ด้านศาสนาทรงส่งเสริมพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์ ทรงอาราธนาพระสงฆ์จากนครศรีธรรมราชมาที่สุโขทัยเพื่อสั่งสอนประชาชน ทรงส่งเสริมการศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมโดยพระองค์ทรงสร้างพระแท่นมนังศิลาบาทไว้ตรงกลางดงตาลเพื่อใช้เป็นที่สำหรับพระสงฆ์นั่งแสดงธรรมเทศนาในวันพระ ส่วนวันธรรมดาใช้เป็นที่ประทับว่าราชการและตัดสินคดีความในด้านต่างๆ ด้านภาษาและวรรณกรรม ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นในปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ซึ่งเป็นแบบอย่างของตัวอักษรไทยในปัจจุบันดังที่เห็นในรูปนะคะ จารึกหลักที่หนึ่งก็คือศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ในจารึกเนี่ยจะมีพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและเรื่องราวของสุโขทัย ศิลาจารึกนี้มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยในสมัยสุโขทัย ถือเป็นวรรณกรรมเรื่องแรกของไทย ตัวอักษรในจารึกด้านที่หนึ่งในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชดังที่เห็นในรูปนะคะ ด้านเศรษฐกิจทรงให้เสรีภาพในการค้าขายไม่เก็บภาษีผ่านด่าน มีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ โปรดเกล้าให้สร้างเขื่อนและทำนบกั้นน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร ในสมัยสุโขทัยราษฎรค้าขายได้โดยสะดวก ดังที่เห็นในรูปนะคะ จะมีข้อความในจารึกหลักที่หนึ่งไว้ว่า เพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขายนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำการบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ